คือมูอ่ะมันคือความแบบความเชื่อส่วนบุคคลล้วนๆเลยความศรัทธาความแบบถามหน่อย
เออ เออ อืม
ถ้าคนเราไม่มีปัญหาในชีวิตอ่ะมันจะพึ่ง
มันจะพึ่งอะไร
อะไรเรามาพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือแบบมีอันนี้ไว้
ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ยึดเหนี่ยวจิตใจอ่ะแน่นอนเขาต้องเจอปัญหาอะไรมาอยู่แล้วมีมันไม่คนชีวิตดี happy ไม่มาแบบอุ้ยฉันต้องมาไหว้ขอพวกเขาดีเขา happy อยู่แล้วจะขออะไรทำไมถูกไหมแต่ว่าคุณต้องกลับมาพิจารณาตัวเองอีกครั้งหนึ่งอ่ะมันก็กลับมาถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าอ่ะเราต้องรู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่สติอ่ะว่าตัวเองทำอะไรที่ไหนอย่างไรก่อนที่จะเอาความเชื่อเลยไปฝากไว้กับอย่างอื่น
อ่าอ่าเออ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  เออ
ถ้าเกิดสมมติเราพิจารณาแล้วเรียบร้อยแล้วว่ามันใช่มันถูกมันควร
อืม
เราอยากจะทำอันนี้เพื่อที่จะไว้เป็นแรงกำลังใจไว้ยึดเหนี่ยวหรืออะไรโดยที่ไม่เดือดร้อนนะไม่เดือดร้อนคนอื่นไม่เดือดร้อนกำลังทรัพย์ตัวเองทำได้เลยเราไม่ติด
อ่าอ่า เออเออเลิศ
มันก็คือความสุขมันก็คือถามว่าเป็นความสุขอย่างหนึ่งก็เป็นความสุขคือเราจะทำไปก่อนแล้วพอเราไปไหว้พระหรืออะไรขอพรอ่ะแล้วมันรู้สึกว่ามันดีขึ้นหรือแบบว่าอุ๊ยวันนี้ขอพรกับองค์พระพิฆเนศที่ห้อง
อ่า
ว่าวันนี้ขอแบบมีงี้ลูกค้าเข้ามานะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วแบบไหว้เสร็จปุ๊บไปตรวจไลน์ปุ๊บ3 งาน
คุณ อ่า
คือเราก็แบบ เจ็บคอจะเจ็บคอเพราะว่า ฮะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบเอ๊ะหรือเปล่า
เอ๊ะ
มันหรือมันจริงหรือเปล่าปาฏิหาริย์แบบพี่กบบอกว่าไม่มีจริงมันมีอยู่จริงหรือเปล่า
หรือสิ่งนี้ เออหรือมันไม่อยู่จริงเออ
อะไรอย่างนี้
มันก็อย่างที่อาร์ตบอกเลยแล้วมันอยู่ที่ความเชื่อแต่ละคนแล้วอยู่ที่ว่าเราโฟกัสกับอะไรมากกว่า
อยากทำแต่แบบไม่กล้าโอ้ยอยากไม่อยากทำแต่ไม่กล้าก็คือการ
เออคือ แต่งหญิง
ดูดวง
<laughs> เออทำไมถึงไม่กล้าดูดวง
กลัวทักกลัวโดนทักแบบเรื่องที่แบบไม่ดีปึ้งขึ้นมาแล้วเรากลัวที่เราจะวิตกกังวลคือในตลอดมา
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
เราจะกลัวเลยเราจะกลั
อืมอืมอืมเออ
วแบบเราเคยเจอครั้งหนึ่งตอนที่เราเรียนน่าจะเรียนอยู่ช่วงมหาลัยปีหนึ่งปีอะไรอย่างเงี้ยอยู่ป้ามาทักอะไรอย่างเงี้ยเรา
อืม หมายถึงว่าป้าเองป้าที่บ้าน
ป้าเดินเดินนี่ไม่รู้จักแล้วเขามาทักต้องไปอันนี้นะหนูแบบ
ป้าเดินเดินที่ไม่รู้จักอืม
<gasps> แล้วกลัวเลยช่วงนั้นคือกลัวไม่อยากขับรถไม่อะไรเลยก็คือตกกังวล
เมื่อตอนนั้นมันเกิดไหมมันเรื่องมันเกิดก็คือเขาทักมาก่อนอืม
ไม่เกิดพวก เขาทักมาก่อนแต่เรากลัวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบ
อืม อ๋อหนุ่มก็เลยเป็นไม่อยากดูดวงไม่ชอบดูดวงอืมอืม
ไม่กล้าดูเท่าไหร่แต่ใจอะอยากดูมากอยากรู้มากแต่ว่าเรื่องที่แบบหมอนั่นหมอนี่ตามทีวีออกว่าราศีนั้นราศีนี้อุ้ยอันนี้ก็ดูแบบราศีกลัวอะไรวะวัน
เออแบบดูแม่นอย่างงี้เออ อ่ะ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 เออ
อันนี้อะไรวะอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่เจอแค่
จะหนุ่มเชื่อไหมหนุ่มเชื่อไหม
เชื่ออย่างเช่นหอเก่าอย่างเงี้ยจะไม่บอกดีกว่าว่าอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเราไลฟ์สดปกติก็มีคนคนหนึ่งก็ทักมาแบบแม่
อ่าอืม
ในห้องแม่คนอยู่เต็มเลยนะเราก็แบบ
ที่แรกก็นึกว่าแกล้งก็เลยชอบแกล
นึกว่าแกล้งเพราะว่ามันก็เลยมันชอบแก้ล้งมาชุดขาวหลังม่านชุดขาวนี่ก็เลยไม่ได้สนใจอะไรมึงอย่ามาพูดอะไรก็ด่าสาดไปเสร็จปุ๊บก็จะเป็นช่วงของโฟนอินแบบให้โทรเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแบบไลฟ์สดแล้วก็โทรเข้ามาคุยกันกับคน
ง เออ เออ อืม
ทางบ้านอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บอีนั่นก็โทรมาแม่พูดจริงๆนะห้องแม่มันมีแบบนี้แบบนี้แบบ
อืม ไม่ละคือน้ำเสียงคือซีเรียสคือจริงจังคือรู้พี่ว่าไม่เล่นแล้วอันนี้เริ่มไม่เล่นแล้ว
นี่ก็เลย ไม่เล่นแล้วนี่ก็เลยแบบมันก็อ่ะมึงลองพูดมาสิก็ไม่เปิดลำโพงให้คนในนี้ได้ยินก็
เออ เออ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 
เนี่ยอ่ะมันเป็นยังไงห้องแม่มีคานอย่างนี้ใช่ไหมประตูแม่ชนกับอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
เออเออเพราะเขาไม่เคยมาห้องเราเลยเขาไม่เคยมาเลย
ไม่เคยเราก็เลยแบบไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยว
ใช่ ตกใจแม่ห้องแม่เหมือนตอนนี้เหมือนคนขึ้นรถเมล์แน่นๆห้องน้ำแม่ไม่เคยปิดใช่ไหมใช่ไม่เคยปิดโอ้ยไม่ค่อยชอบปิดประตูห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยถ้าปิดแล้วมันกลัวเหมือนประมาณว่าเปิดปุ๊บออกมาอย่างเงี้ย
อืม เออ อ่ะเอาผีหลอก
กูยิ่งจะช็อกกว่าเดิมดีกว่าเปิดไว้ให้กูเห็นอย่างเงี้ยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่า
ก็เปิดแล้วแต่เขาบอกว่าไม่ได้นะแม่เพราะว่าห้องแม่มันเป็นห้องเล็กอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อืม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 
นี่ก็เลยแบบว่ะแล้วทีเนี้ยแบบแล้วแม่อยู่ห้องแม่รู้สึกยังไงก็บอกก็ปกติว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้อยู่อยู่แล้วถามว่ามันตลอดที่อยู่มันอึดอัดไหม มันมีความที่แบบมันมีความอึดอัดไม่มีความที่ไม่มีแรงที่จะทำอะไรมันไม่มีกำลังใจแต่เราไม่ได้ว่าหอเขาไม่ดีนะ
อืม เออเออ
แต่หอเขาก็ด้วยความที่ไม่ถูกกับเรา
อืม เออเออเอออืม
ดีกว่า แล้วทีนี้ได้มีโอกาสย้ายก็เลยย้ายเลยก็เลยย้ายคนเขาไปอยู่ห้องแต่ห้องใหม่รู้สึกแบบว่า
ดี
โอเคตั้งแต่แบบไปเลือกห้องแล้ว
อ่าแต่ไปเลือกห้อง
ตั้งแต่ไปเลือกห้องแล้วก็เข้าไปแล้วก็ feel ลมเย็นตีอ่ะ
อ่าโดนของแล้วหนึ่ง
feel ลมเย็น เราก็แบบโอ้
เอ้ย
อย่างเงี้ย feel
เอาไฟ feel มัน good feel มัน good
มันพูดแบบเหมือนเดินไปแล้วผมมัน
feel มันเข้ามาแบบ
feel แบบยังไม่ได้เช็คอะไรเลยนะคุณลุงเราห้องนี้
อ่า
แล้วก็บวกกับเลขหน้าห้องมันตรงบวกแล้วมันเป็นเลขที่ชอบ
ที่ชอบ อ๋อเธอก็ชอบเรื่องตัวเลขด้วยถูก